สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านๆครับผมวันนี้เราจะทำปลาหมึกกับกุ้งผัดผงกะหรี่ครับผมสูตรที่เข้มข้นครับผม มาดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ มีปลาหมึกครับผมมีกุ้ง มีพริกเผา แล้วก็ไข่ไก่2ฟองครับผม แล้วก็พริกขี้หนูแดงครับผมซอยแล้วก็ต้นหอมแล้วก็ผักขึ้นฉ่ายแล้วก็หอมซอยครับผม ที่ขาดไม่ได้เลยคือผงกะหรี่กับนมโฟร์โมสครับผม1กล่องครับผม ไปดูวิธีทำกันได้แล้วครับ เราทำการใส่นมสดลงไปก่อนครับผม ใส่ไปเลยก็ใส่พริกเผาลงไปครับผมเห็นไหมครับเอาใส่ไปเลย น้ำเดือดแล้วครับผมทำการใส่หอมซอยลงไปครับผม ทำการไม่ต้องเร่งไฟครับใช้ไฟกลางครับผม ใส่ซีอิ๊วขาวประมาณสัก1ช้อนโต๊ะครับผม ก็ใส่น้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนโต๊ะครับผม ผงนัวประมาณปลายช้อนชาครับผม ทำการชิมรสชาติที่เราต้องการครับ ใช้ได้ เดี๋ยวเพิ่มความเค็มนิดหน่อยครับผม ใส่น้ำปลาเพิ่มไปประมาณทั้ง1ช้อนครับ แล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปครับผม ตามด้วยกุ้งครับ เร่งไฟนะครับผมและห้ามคนเป็นเด็ดขาดครับผม ก็ใส่ผงกะหรี่ลงไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะครับผมใส่ไปเลย การใส่ไข่ลงไปครับผม ทำการใส่ผักลงไปเลยที่เราหั่นซอยไว้ครับผม น่าทานไหมครับผมทำการปิดแก๊สเลยครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ น่ารับทานครับผม ปลาหมึกกุ้งผัดผงกะหรี่สูตรเข้มข้นครับผมน่ารับทานไหมครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตั้มบ้านๆด้วยครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณมากครับ